เหรียญที่จะนำมาให้ชมในวันนี้นะครับ เป็นเหรียญของ พระเกจินะครับ จังหวัดอ่างทองนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญคล้ายๆทรงน้ำเต้านะครับ ของ หลวงพ่อสนิทนะครับ หลวงพ่อสนิทนะครับ วัดศีลขันธ์นะครับ นะครับ หลวงพ่อสนิทวัดศีลขันธ์นะครับ เหรียญนี้สร้างเมื่อปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญ อันนี้เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ ด้านหน้านะครับ ผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากนะครับ ก็ได้มาจาก ผู้ใหญ่นะครับ ก็เก็บเอาไว้นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ไม่ได้มีราคาแพงอะไรนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นนี่นะครับ เจ้าคุณนอนะครับ นะครับ ซึ่ง รู้สึกว่าหลวงพ่อสนิทกับเจ้าคุณนอท่านจะจะ สนิทกันนะครับ หลวงพ่อสนิทกับเจ้าคุณนอท่านจะสนิทกันก็เลย วัตถุมงคลหลายๆรุ่นของหลวงพ่อสนิทก็จะมีเป็นเจ้าคุณนอด้วยนะครับ อันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็น ด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อสนิทนะครับ ด้านหลังเป็นเจ้าคุณนอนะครับ เหรียญนี้ก็สร้างเมื่อปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูอีกทีนะครับ ก็เป็นพระที่ มีเก็บไว้ก็นำมาให้ชมกันนะครับ นะให้เพื่อนๆชมกัน นี่นะครับ ก็บางทีการเก็บผ้าของ คนสมัยก่อนเขาก็ไม่ได้ระวังอะไรกันมากนะครับ จมูกก็จะบี้ๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ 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 ก็ข้างล่างจะเขียนว่าสนิทนะครับ มีเลขหนึ่งไทยด้วยนะครับ แล้วก็ เขียนว่าหลวงพ่อศีลขันธ์โสภณนะครับ หลวงพ่อสนิทวัดศีลขันธ์นะครับ ก็เขียนว่า สองเจ็ดนะครับ น่าจะวันที่นะครับ แล้วก็พศหนึ่งเจ็ดนะครับ เนี่ยจะเห็นว่าพศหนึ่งเจ็ดนะครับ ข้างล่างนะครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นรูปหลวงพ่อสนิทนะครับ ก็เป็นพระเกจิชื่อดังอีกรูปหนึ่งของจังหวัดอ่างทองนะครับ แล้วก็ด้านนี้ขอบเหรียญเนาะ ขอบเหรียญนะครับ นี่นะครับ ขอบเหรียญ ด้านหลังก็จะเป็นเจ้าคุณนอนะครับ นี่นะครับ ผมก็ไม่ ทราบประวัติข้อมูลอะไรมากนะครับ การการสร้างหรือว่า นะครับ การปลุกเสกอะไรเงี้ยครับ แต่เชื่อว่า ถ้าเหรียญนี้ถ้าทันหลวงพ่ออยู่เนี่ย ก็คิดว่าก็ต้องผ่านการปลุกเสกมานะครับ อาจจะเป็นปลุกเสกเดี่ยวนะครับ ก็นำมาให้ชมกันนะครับ แบ่งปันกันนะครับ ให้ชมกันนะครับ ก็มีวัตถุมงคลอะไรก็แบ่งปันกันนะครับ ให้ชมนะครับ นี่ก็เหรียญนี้ก็ไม่ได้สวยมากนะครับ สภาพก็จมูกถือว่าแย่เลยนะครับ บี้เลย แต่ด้วยความเป็นเหรียญปีลึกนะครับ ก็ถือว่าน่าสะสมนะครับ ก็นำมาให้ชมกันนะครับ นี่นะครับ ก็นำมาแบ่งปันให้ชมกันนะครับ เหรียญของพระเกจิ จังหวัดใกล้เคียงของอยุธยานะครับ นี่ครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อสนิทนะครับ วัดสินขันธ์นะครับ ที่อ่างทองนะครับ นะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่รับชมนะครับ ก็ถ้าถูกใจก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ